เปิดภาพอดีตก่อนเข้าวงการแอฟ ทักษอรไม่น่าเชื่ออายุ 42 ปีแล้วใครๆก็ต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณแอฟ ทักษอรนอกจากความสวยที่ภายนอกแล้วจิตใจของเธอยังสวยไม่ต่างจากหน้าตาอีกด้วยค่ะแม้ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายที่มีชื่อในหน้าข่าวบันเทิงแทบไม่เว้นวันแต่เธอก็ยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งที่งดงามเรียบร้อยจิตใจดีและเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกอยู่เสมอมาค่ะ ส่องประวัติของแอฟ เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2523 เป็นลูกสาวของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นสถาปนิกชื่อดังกับคุณแม่ วัชสา แอนเดอร์สัน มีพี่น้อง2คน เธอเป็นคนโต มีน้องสาวคนเดียว แอม อมรวรรณ ภักดิ์สุขเจริญ ต่อมาทางด้านคุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกันและแต่งงานใหม่ โดยคุณพ่ออนุสรณ์ได้สมรสใหม่กับพสดร.ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญ ส่วนคุณแม่วัชชาสมรสใหม่กับชาวอเมริกันค่ะ ทางด้านการศึกษาของแอฟ ทักษอรนั้นจบประถมศึกษาจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษา ระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน และในระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งในขณะที่สมัยแอฟกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย แอฟได้ร่วมกิจกรรมละครเวที ร่วมเป็นสตาฟกีฬามหาวิทยาลัย และเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 55 ค่ะ ย้อนเส้นทางบันเทิงของแอฟ ได้รับการชักชวนจากป้าชาลีเจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชร ซึ่งในตอนนั้นแอฟกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.4 และแน่นอนว่าผลงานชิ้นแรกของเธอคือ การถ่ายแบบให้กับนิตยสารพลอยแกมเพชร ต่อมาแอฟเป็นที่รู้จักในบทบาทของรุ้งจากโฆษณามิสทีน จากนั้นแอฟได้มีผลงานทางด้านการศึกษา การแสดงละครเรื่องแรกในปี 2544 เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต ผลิตโดยบริษัท JS Gel Global Media จำกัด รับบทเป็นกิ่งดาว ดารณีภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา และลงงานภาพยนตร์หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลจากนั้นได้เล่นภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรับบทเป็นมณีจันทร์ค่ะ
ซึ่งทางด้านชีวิตรักของแอฟนั้นได้แต่งงานกับสงกรานต์ เตชะณรงค์เมื่อปี 2555 และมีลูกสาวหนึ่งคนด้วยกันก็คือน้องปีใหม่ และในเวลาต่อมาในปี 2561 ทั้งสองคนประกาศแยกทางกันสร้างความตกใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเพราะไม่มีสัญญาณใดๆค่ะ จนกระทั่งวันนี้แอฟ ทักษอรยังครองความโสดเป็นซิงเกิลมัมที่สวยและเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคน ซึ่งเธอก็ยังไม่เปิดใจให้ใครแม้ข่าวลือกับหนุ่มๆ แต่เธอก็ได้ออกมาปฏิเสธว่ายังไม่มีอะไรทั้งนั้นก็ต้องรอติดตามเรื่องราวความรักของเธอต่อไปกันค่ะ